ดิฉันสุนันทินีอ่อนไทยสงฆ์จากชื่นชมมหาสารคามค่ะ ค่ะ ดิฉันอยากจะบอกว่า ทุกคนในโชคนี้ดีที่สุด ที่ได้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของทุกคนเป็นใคร จนดิฉันตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่ที่แท้จริงของดิฉันเลยค่ะ วันนั้นที่คุณหมอ ได้ให้ดิฉันไปฟังผลตรวจ คุณหมอบอกว่าดิฉันเป็นมะเร็งระยะที่สาม หนูเป็นอะไรไปใครจะดูแลลูกหนูยังไม่รู้เลยตอนนี้ เรายังมีชีวิตอยู่เราต้องสู้ไหมคะ หนูต้องสู้
ไม่มีใครแพ้คุณเลย ในกายภาพทุกคนดีคุณหมด
ค่ะ
แต่ผมเชื่อ ว่ามีไม่น้อยทีเดียวที่จิตใจเขาแพ้คุณ ความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ คุณชนะเลิศจริงๆ ชีวิตเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก แทบจะเอาชีวิตไม่รอด
รักแม่ไหม แต่ผมไหม ต้องรักคุณแม่เยอะๆนะ รู้ไหมแม่ก็มีความสุขด้วย นะ เสียใจไหมคุณแม่เสีย
เสียใจมาก
แล้วได้ไปดูไหมไม่ได้ไปดู
ที่ไม่ได้กลับมาส่งส่งหนังกลับมา
อ๋อไม่ได้กลับ ครับเสียใจด้วยครับเสียใจด้วยเสียใจด้วยเสียใจด้วย ขอบคุณ ทีมวินมากนะที่ขึ้นมาเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน นะครับ ชีวิตก็แบบนี้ ซูเลียนขอเป็นส่วนหนึ่งให้คุณต่อสู้กับชีวิตและประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตกหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตกหนักมาก แล้วไม่ได้ตั้งตัว มันเร็วมากในพริบตาแบบเอาอะไรไม่ทัน
วันนี้ผมมาให้กำลังใจแม่นะครับ เมื่อก่อน แม่ทำงานหนัก ทำงานทุกอย่าง ไม่เคยปฏิเสธงาน เพื่อให้ผม มีกินมีใช้เหมือนคนอื่น แม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูก
กว่าจะได้โบนัสในแต่ละเดือน ไม่ง่ายจริงๆ บางทีก็ต้องสู้เอง กว่าจะเป็น อาร์ ซี เอ็ม ผ่านเรื่องราวที่ที่ผมอ่านไปอย่างนั้นเลยใช่ไหม สิ่งแรกที่อยากให้พวกคุณทำคือโทรศัพท์ไปถามก่อนเลยว่าแม่กินข้าวยังแม่สบายดีไหม พ่อสบายดีไหม